เป็นรถกระบะกั้นคอกอะค่ะส่งน้ำเนี่ยแหละ ไม่รู้อีท่าไหนนะ ขับชนเป็นเสาไฟแล้วเป็นเสาไฟแรงสูง จากนั้นเวลาเสาไฟมันโดนชนล้มอะมันก็ดึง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  คุณรู้ไหมว่าล้มไป 52 ต้น
52เลยเหรอ
ใช่ แล้วจังหวะการล้มก็ล้มไปทับบ้านคนกับรถที่จอดอยู่ข้างทางเสียหายไปเยอะมากหลักสิบหลังได้อะค่ะ ประเด็นสำคัญก็คือว่าคนที่นั่งมากับกระบะกั้นคอกก็คือเสียชีวิตด้วยคนขับสาหัสนะ ส่วนคนเสียชีวิตเนี่ยเขาเคยร้องประกวด The Voice ชื่อว่ารถบัส เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมดกันค่ะ